สวัสดีครับ วันนี้ TEE Studio ก็มาพร้อมกับ แมลงแมลงแมลงอีกแล้วนะครับ นี่ก็คือของเล่นจาก ผลงานลำดับที่ สิบสี่ ในซีรีส์ Metal Hero นั่นเองนะครับ นักรบเกราะเหล็ก B-Fighter ก็จะเป็นแนวโทคุซัตสึที่มีอยู่กันหลักๆสามคนนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่ ได้รับมอบหมายภารกิจให้ปกป้องโลกนะครับ ด้วยพลังของแมลงนะครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมชอบ หนึ่งในบรรดาโทคุซัตสึนะครับ Metal Hero แล้วก็ โดยเฉพาะของเล่นเนี่ยผมว่ามัน ละเอียดอ่อนแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ไม่ว่าด้วยงบประมาณหรือว่าลูกเล่น หรือว่าราคานะครับ มันสุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสุดยอดของมันนะครับ ที่เห็นนี้ก็จะเป็นยานพาหนะของเหล่า B-Fighter นะครับ ซึ่งสมาชิกในทีมก็จะประกอบด้วยนี่ครับ คนแรกก็เป็น Blue Beat นะครับ ซึ่งแปลงร่างโดยไคทาคุยะนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของ B-Fighter นะครับ คนที่สองนี่ครับ G-Stack นะครับ G-Stack ซึ่งแปลงร่างโดยคาตากิริไดซากุนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายคนที่สามเป็นผู้หญิงนะครับ คนนี้อ่าตัวนี้ก็คือ Red นะครับ ซึ่ง มันจะมีอ่าสองคนนะครับ ซึ่งคนแรกนะครับจะชื่อว่า ฮายามะเรนะครับ แต่ด้วยปัญหาทางด้านสุขภาพของเธอนะครับ ก็ในตอน ยี่สิบสอง ก็มีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนะครับ ซึ่งก็กำหนดบทให้มีคนที่สองมารับบทต่อนะครับ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนบทที่เนียนมากนะครับ ก็ กำหนดให้บทของฮายามะเลคนแรกนะครับเรดเดิลรุ่นแรกนะฮะ ไปประจำการในสาขา อเมริกาใต้นะครับ ซึ่งก็ เปลี่ยนบทได้อย่างแนบเนียนมากนะครับ แล้วคนที่สองมารับบทก็คือ ทากาโทริไมนะครับ ทากาโทริไมก็จะเป็นเรดเดิลรุ่นที่สองไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสไตล์ก่อนนะครับ อันนี้เป็น figure ที่แถมมาตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็น ตัวที่ทำ รายละเอียดได้ดีมากนะครับ ดูเทียบกับมือผมนะครับ เล็กมาก แต่ว่ารายละเอียดทาสี นะฮะ ดูสิครับ มันละเอียดมากเลยนะครับ ซึ่ง จะนำไปเล่นกับตัวยานพาหนะเหล่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเซตกันนะครับ เดี๋ยวมาดูสไตล์ของแต่ละคันกันเลยนะครับ ว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเริ่มจาก Beat Luder ก่อนนะครับ คันนี้ก็เป็น ยานพาหนะที่เป็นรูปทรงด้วงคาบุโตะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไตล์กันเลยนะครับ ก็มีหกล้อนะครับ นี่ครับ หกล้อนะครับ ซึ่ง ไอตัวรถเนี่ย มันก็จะมีลูกเล่นก็คือ สามารถนะครับ ยกเขาขึ้นได้นะครับ แล้วก็เปิด cockpit ตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะเอาตัวเมื่อกี้ figure ตัวเล็กเนี้ย ไปนั่งในนี้ได้นะครับ แล้วก็ล้อนะครับเป็นยางนะ เห็นไหม เป็นยางแล้วก็สามารถขยับขึ้นลงได้ด้วย นี่เห็นไหมฮะ สมจริงมาก คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า คนทำมันรู้สึกว่าละเอียดกับงานมากนะครับ ถ้าล้อหกล้อแล้วมันเคลื่อนเคลื่อนไหวขึ้นลงนี้ได้มันก็สมจริงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังนี้เปิดได้นะครับ โอ้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของตัวสีเขียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเล่นยังไงนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นโชโกคิงนะครับ หนักเลยครับ คือเป็นทั้ง ทั้งแผงนี่เลยนะ เป็นทั้งแผงนี่เลย คือใช้เหล็กนะ มันก็เลยค่อนข้างหนักนะฮะ แล้วก็มาดูอาวุธนะครับ อันนี้อาวุธก็จะเป็น ปืนนะครับ ยิงจาก เขาด้วงคาบุโตะเนี่ยครับ นี่ครับ อันนี้เป็น Beat Cannon นะครับ Beat Cannon ก็จะยิง Beat Blazer ออกมานะครับ Beat Blazer นะครับ แค่นั้นนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ นี่ครับ Stacker Tank นะครับ Stacker Tank ก็จะเป็นล้อตะขาบนะครับ คันสีเขียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ล้อของมันนะ ผมหาล้อตะขาบของคันอื่นมาใส่นะครับ ดู ให้มันเข้าที่สุดก็หาได้แค่นี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นสีดำนะครับ ไม่ใช่สีเทาครับ แต่ว่ามันก็ ดูไม่แตกต่างเท่าไหร่นะเออมันก็เข้าอยู่นะ แค่จะไม่ค่อยอะไรพอดีนิดนึงนะ มันจะใหญ่นิดนึงนะ มันเลยแบบยันยานนิดนึงนะ แต่ว่าก็เล่นได้อยู่ครับ ล้อตะขาบนะครับ นี่ครับ สามารถนี่ครับ เวลาเรากดปุ่มสีแดงปุ๊บอะ อ๋อลืมแนะนำไป เดี๋ยวแนะนำก่อนว่าไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ Stacker Tank เนี่ยมันจะมีไอ้ฝาเปิดตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับให้ ตัว figure เข้าไปนั่งขับตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับ เหมือนกันนะครับ มีอุปกรณ์เสริมอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเล่นยังไง เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้มีท่อด้วยนะครับ ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นปืน Stacker Cannon นะครับ จะยิง Stack Blaster ออกมานะครับ ปัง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 นะครับ แล้วก็จะมีท่าไม้ตายก็คือนี่ ไอเขาเรียกว่าอะไร คีมคีบของมันนะครับ ด้วงขั้วกระตะ มันจะมีคีมคีบอย่างนี้เนาะ คือมันเป็นสปริงนะ สามารถหุบได้นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า Stacker Scissor นะครับ กรรไกรนะครับ มันจะใช้ท่าไม้ตายก็คือ เอ่อ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ก็จะมีตัว figure นะ มันก็จะหนีบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะเบี่ยง อย่างเงี้ย เป็นท่าเบี่ยง <laughs> ศัตรูออกไปนะครับ คีบแล้วก็เบี่ยง จริงๆแล้วผมอยากให้มันมีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ กิมมิคที่แบบว่า บีบตรงนี้แล้วมันอ้าอย่างเงี้ย นะ บีบเหมือนกรรไกรอะ เราบีบที่ไหนสักที่มันจะอ้าอ้าอย่างเงี้ย แต่อันนี้เราต้อง อ้าเองนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไอ้ตรงนี้สีแดงๆนี่ เวลาเราดึงไปด้านหลังนะฮะ อ่า ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้น แล้วมันสามารถ นี่ครับ นี่หมุนได้รอบเหมือนรถ แบ็คโฮนะครับ รถตัก รถแบ็คโฮเนี่ยหมุนรอบอย่างนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ ตอนที่ไม่ใช้ก็หุบลงไปนะครับ ไม่อยู่ อ๋อ อยู่ละ โอเคครับ สุดท้ายนะครับ นี่ครับ เครื่องบิน ยานพาหนะ ยานบินของเรานะครับ อ่า อันนี้ก็คือ Red Gyro นะครับ Red Gyro ก็ขับโดย Red Dead นะครับ เพิ่งเป็นผู้หญิง อันนี้เพื่อนคิดว่ามันเป็นอะไรครับ ต้นแบบของมันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าแมลงวัน นะฮะ อันนี้เป็นด้วงคาบุโตะใช่ไหม อันนี้เป็นด้วงคุวากาตะใช่ไหม อันนี้ผมไม่นึกว่าเป็นแมลงวัน มันไม่ใช่นะครับ ผมไปหาข้อมูลมา มันคือ ด้วงคาบุโตะนั่นแหละ แต่เป็นด้วงตัวเมียนะครับ จริงๆมันมีเขาดีนะ นิดนึงนะ แต่มันหายไปนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะทำขึ้นมาเองนะ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค มาดูนะครับ Red Gyro ของเราเป็นรูปยานบินเหมือนกับ อืม เครื่องเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ใช่นะ มันเป็น gyro นะ โอเคครับ มันก็ มีล้อนะครับ อยู่ข้างใต้เป็น landing นะครับ แล้วก็มีใบพัดนี่ครับ ใบพัดนี่ก็หมุนได้นะ ใช้มือหมุนนี่ นี่ได้นะครับ แล้วก็เปิดที่นั่งได้นะครับ นี่ โอ้โหกว้างเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ดูรายละเอียดก่อนนะครับ ทั้งสามคันนี่คือโลหะโชโกคินเยอะมากนะครับ หนักเลยนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเครื่องไอพ่นของเขานะ เครื่องยนต์โหเป็นโครเมียมทั้งหมดเลย แล้วก็รายละเอียดโมนนี่ดีมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะให้เด็กเล่นนะครับ <laughs> หรือว่าให้ผู้ใหญ่สะสม โอเคครับ และเสร็จแล้วไอ้ตัวไจโรนี่ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะบินขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมชืบแล้วก็พอจะเดินหน้ามันก็จะปรับค่อยๆปรับอย่างนี้นะ แล้วก็ติด booster มาไอ้บินออกไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นก็คือนี่ครับปืนนะครับติดนี่ครับ ปิ้วปิ้วปิ้วนะครับ อันนี้ก็ชื่อว่าอะไรนะ Red Passer นะครับ Red Passer แล้วก็จะมีข้างอ่าจะมีเนี่ยครับอาวุธที่มาจากใบพัดเนี่ยครับ นี่คือเรียกว่าไจโรไทฟูนนะครับ ก็จะหมุนลมใส่ศัตรูนะครับฟูบนะครับไจโรไทฟูนแล้วก็มีสุดท้ายนะครับข้างใต้นี้ จะมีมือนะครับ เป็น wire hand นะครับ เรียกว่า wire hand ซึ่งเอาไว้คีบหินนะครับ ก็จะเป็นสลิงอย่างนี้นะ เราจะหมุนตัวนี้ก่อนนะ ลูกเล่นก็คือหมุนตัวนี้ลงไปนะครับ ไอสายมันก็ยืดออกไปนะครับ ก็จะคีบหินนะครับ แล้วก็เหวี่ยงใส่ศัตรูอย่างเงี้ยเฟสอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็หมุนเก็บก่อนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเอา figure ไปใส่ในยานแต่ละคันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องปรับให้มันอยู่ท่าขับก่อนนะ ก็คือเอามือขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แค่นี้นะครับ ทุกตัวก็ทำแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นการเล่นแบบ Flap Formation นะครับ Flap Formation ก็คือการที่นำแต่ละคันมาเล่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาคู่แรกก่อนนะครับ ซึ่งจะเอา Beat Luder กับ Stagger Tank นะครับ เล่นด้วยกันก่อนนะครับ ซึ่งการเล่นก็คือนี่ครับ เอามาต่อท้ายอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีในฉากในซีรีส์นะครับ ก็จะแล่นมานี่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ Beat Ruder ก็จะเปิดท้ายปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วไอตัว Stacker Tank ก็จะวิ่งมาเฟอด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาเอาของของมันนะครับ นี่ ครับ นี่ก็คือของที่อยู่ใน Beat Ruder นะจะเป็นของ Stacker Tank แล้วก็ของที่อยู่ข้างหลัง Stacker Tank ก็จะเป็นของ Beat Ruder นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เรียกว่า Drill Attachment นะครับ เป็นท่าไม้ตาย เป็นสว่านนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยเป็น สว่านนะครับ ใช้ เจาะอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้นะครับ คือมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้อง มันไม่ต้องใช้มือใส่อะคือ สามารถ จิ้มตูดก็ได้เลยนะครับ <laughs> ก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนุกดีนะครับ โอเค อันนี้เป็น Drill Attachment นะครับ เดี๋ยวคืนก่อน นี่ ต่อไปนะครับ สลับนี่เอาให้ Beat Ruder มาเอาบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ Stacker Tank ก็ต้องเปิดข้างหลังให้นะครับ เสร็จแล้วนี่ครับ Beat Ruder ก็วิ่งเข้ามาแล้วก็ ช้อนข้างหลังไปนะครับ สำเร็จหรือเปล่า โอเคครับสำเร็จนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้เป็น Magnet Attachment นะครับ เป็นท่าไม้ตายที่ ปล่อยกระแสอะไรนะ ไฟฟ้าแม่เหล็กออกไปทำให้คู่ต่อสู้ช็อตนะครับ แต่ว่ามัน เนี่ยครับ ข้างในนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดังนั้น มันสามารถมีลูกเล่นอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นคลิปนะฮะ นี่ครับ เป็นแม่เหล็กจริง ๆ นะครับ ก็สามารถดูดได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไปเล่นอะไรนะ แต่ว่าก็เล่นแบบนี้ได้นะครับ ดูดเหล็ก <laughs> ช็อตคู่ต่อสู้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคืนก่อนนะครับ คือ เอาไปคืนนะครับ อันนี้ต้องใช้มือ ใช้มือเอาออกนะครับ มันแข็ง อืมนี่ครับ Flap Formation ก็น่าสนุกนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ไอตัวไจโรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวไจโรนี่ก็จะสามารถ นำไอตัวเนี้ย ไปเล่นกับตัวเมื่อกี้อีกสองตัวนั้นได้นะครับ ซึ่ง ผมขอเพิ่มเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ ของเล่นในสมัยนั้นนะครับ ความนิยมนะครับมันจะเป็นตัวผู้ชายมากกว่านะครับซึ่งของเล่นที่เป็นตัวผู้ชายมันก็คือในที่ก็จะหมายถึงตัว Beat Luder กับไอตัว Stacker Tank นะครับมัน เขาคาดว่ามันน่าจะขายดีกว่าตัว Red ไอไจโรนะครับ ซึ่งทำให้ สมดุลในการขายมันจะแย่นะฮะเขาก็เลยตัดสินใจขายเป็นเซตนะครับซึ่งจะไม่ขายแยกนะครับจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้นะครับถ้าจะซื้อก็ซื้อทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ตัดปัญหาไปว่าตัวผู้ของเล่นของตัว character ผู้หญิงจะไม่ได้ขายอย่างเงี้ยมันก็จะตัดปัญหาไป แล้วก็แถมมีการเล่น Flap Formation อย่างเงี้ย ถ้าซื้อตัวนี้มานะครับใช่ไหมตัวเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะ <laughs> เหลือตัวนี้เล่นกับอะไรใช่ไหมมันก็ต้องเล่นกับตัวนี้นะครับสมมติว่าเล่นกับสองตัวนี้ได้เสร็จแล้วไม่ซื้อตัวนี้ก็ได้ใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็เอาไปเล่นได้นะครับมันก็จะต้อง อย่างนี้ครับ เอาตัวสมมุติว่า เลใจโรบินมาใช่ไหมแล้วมันก็เอาตัว wire hand เนี่ยออกมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกก่อน เอออย่างเงี้ยครับ ยาวไปยาวไป <laughs> ยาวไป นะครับ ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วครับมันก็จะบินมา ใช่ไหม แล้วมันก็จะมาเอาสมมตินะมันก็จะหยอด มือลงไปแล้วมันก็จะ มาเอาตัวนี้นะไอตัวนี้นะครับ นี่ คือ คือมันจะสามารถเกี่ยวตรงนี้ได้นะครับ นี่เอาไปเกี่ยวตรงนี้ นี่ครับแล้วมันก็จะได้อย่างนี้ได้เห็นไหม สามารถ ขนส่งอาวุธให้นะครับในยามคับขันนี่ ซึ่งสามคันนี้สามารถเอาไปเล่นด้วยกันหมดนะครับก็เป็น กลยุทธ์ในการขายของเล่นของเขานะครับซึ่งลึกล้ำมากนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปลองเอาตัว Magnet ไอ attachment ด้วยนะครับ ก็จะ เหมือนกันนะครับ ก็เอานี้ไปคล้องนะฮะ นี่ครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ในขนส่งแล้วก็ สามารถเอาไปดูดแม่เหล็กได้อีกนะฮะสมมติแม่เหล็กอยู่ตรงสมมติมีเหล็กอยู่ตรงนี้นะ นี่ ก็มาเก็บแน่เก็บไปเลยนะครับอย่างนี้ ลูกเล่นเรือร้ายนะครับ สามารถเอาไปเล่นได้หลายๆอย่างนะครับผมคิดว่ามันเป็น สินค้าในตำนานจริงๆนะครับเพราะว่าทั้ง รูปร่างของรถก็ดีนะครับดีไซน์ก็ดี วัสดุที่ใช้ในการ ผลิตก็ดีนะครับคือมันหรูทุกอย่างนะครับ การออกแบบก็ละเอียดนะครับ เกินกว่าจะเป็นของเล่นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เล่นสินค้าจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ในซีรีส์ หุ่นนักรบเกราะเหล็ก B-Fighter นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่าของเล่นไอซีรีส์นี้เป็นของเล่นในตำนานเลยครับ ใครที่เป็นแฟนโทคุซัตสึนะครับ แนะนำให้เก็บเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีครับ หามาเก็บไว้นะครับ แต่ว่าผมได้ของเก่ามามันไม่ค่อยสภาพดีเท่าไหร่นะ ก็คือสีจะถลอกหน่อย มันก็จะของไม่พอหน่อย แล้วก็ชิ้นส่วนก็จะหายไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าหาดีๆก็จะมีของครบๆ มันมีกล่องด้วยนะครับ อันนี้ ผมก็พยายามหาได้ก็ได้แค่นี้ฮะ <laughs> แค่นี้ก็ดีละนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาต่อนะครับ ซึ่งจะมีอีกไอ้ machine หนึ่งที่เป็นคันใหญ่เลยนะครับ ในเรื่อง B-Fighter นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ